แล้วจะอ๋อแล้วแต่จะบริจาคเท่าไหร่ใช่ไหมคุณหมอจะทำมา
ใช่ ใช่
หนึ่งอันถ้วนนะคะ
ไม่เดี๋ยวผมว่าจำกัดได้คิดว่าเดี๋ยวจะทำเอารูปของปีเนี้ย
<laughs> เพราะว่าเขาจะรวบรวม อ่า
เดี๋ยวขอแล้วก็เอามา รวบเป็นปฏิทินคัดมาปฏิทินแล้วก็ทำเป็นแบบออนไลน์เนาะ
ฮาน อ๋อเป็นปฏิทินออนไลน์
แล้วก็ใครอยากดาวน์โหลดก็
คนเตรียมบอกลานะ
บริจาคมาอะไรเงี้ยเนาะ เข้ากองทุนอยากมันได้ประโยชน์นะครับ
แล้วไม่ทำเป็นออกเป็นชิ้นไม่ทำใช่ไหมจะทำเป็นออนไลน์ใช่ไหม
ชิ้นมีใครเอาไปทำได้มั้ย
มีฮะอ๋อเหรอ
เอาไปทำดิ เดี๋ยวทำไอ้ layout ให้
เดี๋ยวต้องไปตั้งเรื่องอีกค่ะ
มัน
นะฮะ
เข้าก่อนทำเป็นออนไลน์
เดี๋ยวคุณหมอจะทำเป็นออนไลน์ปฏิทินออนไลน์นะคะของรวบรวมภาพทั้งหมดของปีนี้
อ่า
นะคะแล้วก็ ให้ดาวน์โหลดกันแล้วก็ร่วมบริจาคทำบุญเข้ากองทุนศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยเนาะอันนี้นะคะ
ใช่ใช่ อืมอืม เน้นทำบุญเพราะว่าบาปเยอะ <laughs>
ฮะ TikTok 700,000 ใจ
โอ้เยอะมาก
700,000 ใจคืออะไรอ่ะ
ส่งหัวใจให้หรือเปล่า
อ๋อส่งหัวใจอ่ะโอเคนะคะตอนนี้เอาไปแล้วเหรอเรายังไม่รู้ไม่ทันตั้งตัวอ่ะ
ใช่
ไปแล้วนะคะ
แล้วก็ทยอยเดินขึ้นไป
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังในกันวันนี้นะคะ700กว่าท่านที่อยู่ด้วยกันนะคะ
กันวันนี้
อืม
ขอบคุณทุก
อย่าลืมให้กำลังใจพี่น้องที่ประสบภัย
อ่าใช่ใช่
ให้ไปแล้วให้ไปแล้ว
แล้วอันที่สอง
ยังมีมาเรื่อยๆใช่ไหม
ยังมีมา ใจตัวเอง
ของเราเนี่ยต้องเฝ้าระวังเหมือนกันนะเราอยู่ในป่านะ
เฝ้าระวังแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ
ใช่ใช่
โซนภาคกลาง
น้ำมวลน้ำลงไปแล้วเนี่ย
ก็ระวังข่าวดีๆก็แล้วกันครับว่า
ใช่
น้ำถึงไหนมีผลกระทบถึงไหนอะไรเนาะ เพราะว่าจริงๆมีเรื่องเล่าตอนปีไหนนะที่น้ำท่วมหนักๆที่ น้ำท่วมเยอะๆแล้วศูนย์เราเนี่ย ก็ใช้เราไปช่วยเหลือช้างที่อยุธยาด้วยการใช้รถบรรทุกขนช้าง จากพื้นที่
ครับ
ก็ให้คนที่เนี่ย นั่งรถเข้าไปในพื้นที่เอาออกเนี่ย
อ๋อ
อันเนี้ยจริงๆมีภาพด้วย
เอาเยอะไปเอา
ก็
ปีอะไรนั้นนานแล้วครับคุณหมอที่แล้ว
ตั้งแต่โครงการรถคันแรกอ่ะ
เนาะ ครับ
นานมาก
<laughs> นานมาก
นานมาก
รถคันแรก
แต่คือก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแบบนั้นอีกเพราะว่าเดือดร้อนกันเนาะ
ฮะ
ครับ
ก็ไม่ได้อยากไปช่วยแบบนั้นเพราะว่า สงสารนะเห็นแล้วสงสาร
ใช
ฮะ
่
ตอนนี้ยังมีใครได้ยินเสียงเราอยู่บ้างไหมคะรู้สึกสัญญาณจะขาดขาดหายหาย
โอ้สัญญาณ
นะฮะเราลองถอยออกแล้วอีกทีไหมอ่ะ
ใช่โอ้นักเรียนเรามาแล้ว
เอาเหรอมาแล้วนะคะกาดิเนียนะคะมาแล้วนะคะ
ใช่ แวะเซเว่นทักไลน์อ่ะ
นะ
นี่
ยังมีได้ยินเสียงนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่มารับชมกันในวันนี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะทุกการติดตามทุกการกดไลค์กดแชร์ ทุกๆคำถามค่ะ
ครับส่งดาวส่งอันนี้มาด้วยเนาะหัวใจมาด้วย
ใช่นะคะวันนี้ ไม่มีผู้สนับสนุนรองใจดีนะคะมีฝากไว้ให้คิดดีกว่านะคะฝากไว้ให้คิดวันนี้นะคะฮะอะไรคะฝากอะไรคะ
เออ ไม่ได้ฝากอะไรจะขอบคุณ ไม่รู้ว่า ท่านไหนส่ง อะไรวะขนมไหว้พระจันทร์
อ๋อไม่รู้ค่ะ
อ๋อ
มาที่โรงพยาบาลมาที่โรงพยาบาลแล้วก็
อ๋อ อ๋อนี่ไม่รู้
น่าจะเป็น FC มูทูนี่แหละหรือ FC ไม่ได้ฝากอะไรจะขอบคุณ
ครับ
ไม่รู้ ไม่ได้ ก็ไม่ ใครในนี้หรือเปล่า
ถ้าไม่กินเอามาให้ทางนี้กินทุเรียน นะคะก็ ฝากไว้คิดวันนี้นะคะ
อ่าฝากไว้คิดอ่ะ
นะคะ
อืม
เจ็บกว่า ลา คือการถอยออกมา อะไรนะ
ก็ไม่ดูเลยนะถอยมานี่ไม่ดูเลยนะเนี่ย
อะไร เจ็บ
4100 แล้วก็0
41000 4100 4 ตันนะครับ 4 ตันกว่า
แกอีกมันลุ่มเลย อ่ะเอาดิ ฮึบ ฮึบ ดิ แม่ก็ยกไป
ตาย
หมดแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ป้าก่อลงแกก่อป้า
ว่าจะ
แล้วแต่บีอ่ะ ข้างในผมเอาตัวบีเข้าไหม อังคารพฤหัสเสาร์ค่ะพี่กอโอ้โหสวัสดีครับครูสุพิญญานะฮะ สวัสดีครับมีคนอู้ต้องดุมก่อน ไม่มีหรอพี่อำนาจกับพี่ อันนั้นไปแล้วล่ะ
อุกเลย
ฮะ
มันมีผู้ถามจัดยามให้
เทพบุตรทุ
ยุดอ่ะ
รักมีคนเคยขึ้นมา
ทุกคนบายบาย
ที่เนี่ย ข้างแรกก็มีเยอะมาก มีที่มาเนี่ย
พี่เด็กเคยขึ้นมาข้างหลังมาเนี่ย
พี่พิวบอกว่าเคยขึ้นมาครั้งแรกเหมือนกันนะ
บายบายนะทูลงไปข้างล่างแล้วนะ
อยากเข้ามาอธิบายเรื่องช้างเลี้ยงของผมนะ เลี้ยงตั้งแต่เริ่มใหม่ปัจจุบัน ลาเลยนะลาเลยครับผม
ไปขอโหลด เราไปปิดตั้งหลุมดีกว่า